สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพุธที่ 4 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดบ้านหันนะครับ มาโซนควายตะกอนมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะนำเรียนราคาควายให้พี่น้องรับทราบว่าราคาควายของตลาดนัดบ้านหันเป็นยังไงนะครับ ควายก็บ่หลายปานใดดอกครับ ก็พอได้เบิ่งได้แยงอยู่ เอาชมบรรยากาศกันครับ โอ้ หวัดดีเสี่ย แม่กับผู้บ่
ครับผม แม่กับผู้ครับ
แม่กับผู้ หล่อๆ งามๆ
ครับผม
เปิดตัวใด เปิดตัวใดอ่ะ
13,500
ตัวละหมื่น คู่นี่ 13,500 อ๋อ 13,500 ครับ งามบ่ดิ สูง 120 ฮะ แยกบ่นี่
แยกครับ
คันเอาตัวผู้เท่าไหร่
ตัวผู้
8,000 ตัวแม่เด้ 7,000 รออยู่ดิ
ห้องกันต่อ
อัตลักษณ์ได้พอดี ต่อรองได้คือเก่า
ครับผม
เอ้า ไผมักนำ ผู้กับแม่นี่ ฝากเบอร์โทรอ่ะ
083
083
280
280
1858 ครับ
1858
ครับผม
ห้อยหยัง
ยังบ่มีครับ
อ้าว มันหมานั่นล่ะเด้อ ไผมักนำมา
มันบ่ไปเลย
หวัดดีอ่ะ เลี้ยงอุยหุยเลย แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ ลูก
ลูกไผนี่
มันนั่นลูกพ่อผสมโตครับ แต่ว่าพ่อดีนะครับ
หน้าตาโก้หัวดิ
ครับ
ตู้
เขาได้แม่แต่ว่าชิงได้พ่อ ตัวแม่คือกันครับ
แม่ผสมอีกไป
แม่ท้องแก่ได้ครับ
จักเดือนแล้ว
เห็นแม่แล้วว่ามันใกล้จะออกแล้วไหมครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ล่ะแม่มัน
แม่น 133
เปิดจักบาทอ่ะ
เปิดได้ 29,500
โอ้ 29,500
ต่อได้อีกครับ
ต่อ
ต่อได้อีก
นะ ต่อได้อีกครับ
ไก่ส่งฟรีครับ เขตสารคาม
โอ้ อ่างดีอยู่นะครับ
อ่างดีครับ
เง่าอาดลาด แยกวะ
แยกครับ
แมวจังหวัด
แม่ว่า19ครับ
ลูก
ลูกว่า13,000
เออ
ต่อได้คือเก่าล่ะครับ
รอได้คือเขาละ
ครับ
มาจากไสอ่ะ
มาจากยุโกซุมอ
ยุโกสุมพิสัย
ครับ
ลูกงามไม่ได้ครับลูกมัน
ลูกตัวดีครับ
ลูกตัวดี
ให้แต่ว่าเขา
ให้ลูกดีอยู่คิงดีอยู่
คอมันใหญ่นะครับ
เท่าไรก็ว่าหันละค่ะ
แม่ลูกอะครับ
ครับ
เก้าเก่าไหมครับ
เก้าเก่าต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
รับส่งเพิ่นบ่
ครับผมส่ง
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
080ครับ
ว่า
337 3798
อ้าวมันหมาเด้ออ่ะเด้อขอบคุณครับ คู่หรือแม่
ตัวผู้ครับตัวผู้
รอเปิดจังหวัดอ่ะ
นี่บอก
เออ
ผมมองที่4,500ครับ
ไม่14,500ว้าว
สูงยาวเข้าดีอยู่ดิ
เฮ้ย อาลาดของเราวันนี้ล่ะ
ครับ
14,500ต่อรองได้อีก
ได้อยู่ครับบ่หลาย
เออบ่หลาย เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง
063ครับ
ว่า
6341724
ครับผมมันๆครับ เป็นอย่างก็กระโจมอย่าง พอดีอ่ะ เอาเจ้าบานละเดียว
93ครับ
93ห้องไป 23,000ครับ สองสูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ เออ โค้งสร้างดีอยู่ด้วยนี่ ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ครับ
รับส่งพี่น้องวะ
ครับผม
เมื่อดิ
มาจากไสอ่ะ
กาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเลย
064
ว่า
190 5822ครับ
เอามันหมานเด้ออ่ะเด้อเอาไข่มักน้ำครับเนี่ย
โอเคกาแฟเราไปกินผู้เดียวเอาขอบคุณพ่อสวัสดีครับ
ท่านเลขา ได้จักโตได้ขายจักโตเราเบื่อเนี่ย เมียท้องให้เมียท้องว่าง
ท่วงบ่ท่วงผมว่าแม่งี้ผมก็เลยซื้อ
ยังได้เจ้าบาทละอ่ะ
34ครับ
34,000สูงร้อยเท่าไหร่
142
เอ้า อาดลาดเลยบาทของท่านเลขา หัวหน้าอยู่ไสล่ะ
หัวหน้าเจ๊กาแฟพุ่น
หัวหน้าติดกาแฟ
มื้อละ100ป่องเลย
เอาเวลา100ป่อง เอาต่อรองหน่อยคือเก่า ฝากเบอร์
0807602795
สาธุ
บุญคุณครับ
บอกรัฐว่าเดี๋ยวไปขึ้นรถไห้เนี่ย
แสดงว่าเห็นก็ค่อยรันแหละเพราะรถว่าเอาเพื่อนรถเหรอเนี่ย
เออ
แม่เนี่ยเจ็บป่ะ
4,000
14,000
เป็นแม่ลูกบ่พอ
บ่ละ
อ๋อ อันนี้แม่นี่เดี๋ยว14,000
เออ
แม่สาวว่าเดี๋ยวนี้
แม่สาว
14,000สูง130ไปหน่อยดูจี
ได้รอบ
เออ ตัวนี้ผูกให้แม่สัน
ตัวนี้น้องผู้
เอาจากบ้าน
ตัวนี้3,000
เท่าไรก็13,000
เออ
14,000กับ13,000ครับ ต่อรองไหนน้องพอเนาะ ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
0828443990
จากไสพอ
กาฬสินธุ์
อ้าวมันเถอะพอเด้อเป็นยังบุญยังคุณ ในเงินเมียบ้านเฮาอย่าได้จูงกล้วยเมียแท้
ครับครับครับ ขอบคุณ
ผู้ทั้งสองตัวติลูก
แม่นครับ
ตัวน้อยเอาตัวไหนกับ
14,000ครับ
14,000ตัวใหญ่เด้
นี่17,000
14,000กับ17,000ควายผู้ เบิ่งหน้าเบิ่งตา ไปผูกครับ ต่อรองไหนอยเนาะหล่ะเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง
093
ว่า
535 7329
มันหวานลูก
ครับผม
เอาไปตัวเดียวก็ขายเอาไปทั้งสามก็ขาย ใจเข้ามาแล้วเนาะ แม่เพิ่นน่ะผูกเบิด ผูกเบิด ผูกเบิดเดี๋ยวแม่
บอกไว้เนี่ย ไปซื้อกาแฟซื้อกิน
มันเปิด แล้ว
โอ้ยมาปุยลุยเถอะดิ
ครับ
ผู้ฮื้อแม่
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวเมีย อัตลักษณ์ได้เลยตัวนี้ ลูกไผอ่ะ
อันนี้ผมว่าผมบ่ถามเพิ่นครับ
โอ้
ผมบ่ได้ถาม
งามหมดเลย
ใครแน่อยู่ครับ
อยากได้จักบาท
ห้อง 24,000ครับแต่ว่ามื้อนี้ลงมาเพิ่นให้9,500ผมเดี๋ยว1,000ครับ
20,000
ครับมองเดี๋ยวเงิน2,000มีเงินอยู่500
ยิ่งดีอยู่เดี๋ยวคุยเลย สูง103เป็น
30กว่าอยู่หรอครับเนาะ อันนี้ผมขาดแค่นี้อยู่หรอวะ
เออ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
16 เดือน เพื่อ16 เดือน
งามอยู่อัตลักษณ์ได้อยู่
ครับผมว่า ทอดตลาด
เกี่ยว 20,000 ครับ มาให้เบิ่งก่อน เพิ่นกำลังรับโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ฮะ
ฝากเบอร์
081 053 6457 ครับผม
ครับ ต่อรองได้คืออีกคือเก่า รับส่งกันบ่
บ่มีรถครับผม บ่มี
บ่มีรถ เอา หารถให้ได้อยู่
ครับผม
เอา มันหมานครับ มันหมาน
ครับผม มันหมาน โอ้ย
เอามานี่ เวียดนามเนี่ย ผมว่าเช้านี่เต็มอยู่ เดี๋ยวนี้เสียแล้ว
ไปใส่
มันบ่ขาดดอก
กำลังต่อกันครับ ให้ลูกงามอยู่นี่ก็ได้ กำลังต่อกันอยู่
มันอยู่โสกัน มันก็บ่ซื้อมัน มันยังมาเช้ายางนำก้นกันรวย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  ไปขึ้นรถเนี่ย จากนั้นไปขึ้นรถไปใส่หรอวะ คือว่าผู้บอกซื้อก็คือ
บางบ่ละมาก็ลองมึงไปแล้ว
นะ กำลังต่อยกันห้อย ห่างกำลังต่อ
บ่บอก ถ้ามันเปิด เจ้าบ่บอก เจ้าสิได้กล้วย เจ้าต้องโทรบอก
ได้กันเท่าไหร่ล่ะอา ขายแต่แม่มันบ่
ขายแต่แม่นะครับ
ลูกมันยังเท่าไหร่ลูกมันน่ะ
ลูกมันเปิดไว้ 21 ครับ
21 เป็นลูกไผคือเหลียวยังห้วยงามอยู่นี่
เขาว่าลูกบักเก่าแล้ว เพราะแต่ว่าผมบ่ได้เอาไปเขาดิ
เมียมันได้จักบาทว่าหั่น
โอ้ย ขาย เจ้าเว้าเต่าเจ็บคิง
เจ็บคิง เอ้ย โอ้ อันนี้เจ้าเท่าไหร่ก่อนนี่ 21,000 โอ้ งาม อยู่นิ่งลูก อยู่นิ่ง
ชูนบ่เพิ่นนี่ล่ะ
งามอยู่ดิ หน้าตาดีอยู่ อัตลักษณ์ เอ้า ไผมักก็ไปเลี้ยง แม่สาวน้อย งาม งาม ฝากเบอร์
ครับ ไม่ครับ แล้วครับ
จากไสล่ะ
โกสุมนะครับ
เอา เบอร์โทร
065 021 5016 ครับ
อ้าว มันหมานครับ
มาจักตัวมึง ผมมาหลายตัว สายเนื้อ สายหนัง สายเลี้ยงก็แม่น
สบายดี
โอ้ สวัสดีครับผม
มันหมาน บ่าวสุริยารูปหล่อ
ตัวละเท่าไหร่ 7,000 7,000 7,000 เนาะ ราคาต่อรอง
ปุ่มเหนียวจักบาทอ่ะนี่
นี่ 22 ครับ
22 ตัวละ 11,000
ครับผม
ผู้คือแม่
แม่ครับ
แม่ทั้งสองตัว ตัวละ 10,000 แม่สาวบ่ สูง 100 สูงที่ 103 ต่อรองได้เนาะหลานเนาะ
ได้ครับ
ต่อรองได้ ฝากเบอร์พี่น้อง
080 ครับ 928 7523
หนุ่มรูปหล่อจากไส
จากกุดลังครับผม
เออ เอา มันหมานนะลูกนะ
เออ แม่ เออ มันเป็นขีดคือจังแม่นั่น เออ เป็นขีดเป็นร่องคือแม่นั่น แต่แค่มัน
วงรุ่นนี่ เอาเลี้ยงเจ้าขายงัวหมดแล้วบ่ คือนี่มาซื้อควายสิบาทนี่ พ่อค้างัวนี่มาซื้อควายบ่คือนี่ <laughs> ผู้หรือแม่ปานน่ะ เอาจักบาทซ้ำเนี่ย
11,500
11,500 ต่อรองได้อีก เดี๋ยวเอาลองเบิ่งแล้ว
ก็ได้แน่ๆ อยู่
11,500 เวียดให้จักบาท มีเวียดมาบ่มื้อเนี่ย
อยากให้ 10,000
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
093 548 1987 ครับ
มันหมานครับ มันหมาน สาธุ ครับ สาธุ พ่อเสงสบายดี
ครับสวัสดีครับ
ลูกน้องคือว่ากินกาแฟมื้อละ 100 ป๋องพุ่น
ครับ แม่นอยู่
เสียงพาณิชย์เพิ่นธรรมดา ว่าแต่มีคนเดียวให้กิน
พ่อลุง อ่างลางเอาจักบาทเนี่ย เอาจักบาทนี่
ครับ บายๆ แม่นครับ
ท้องจักเดือนแล้ว
บ่ท้องเนี่ยครับ
ป้าด มันคืออ่างใหญ่อยู่บัด
มันใหญ่
บ่แม่น เอาลูกออก
อ่างใหญ่คักครับ
คือตังนี้ได้ เป็นยังไงคือเหงาเถอะพี่
เพิ่นรวยแล้วเด้
รวยแล้วสิบ่
เอาต่อรองได้อีกนะพ่อลุงเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ยิงกันอุตลุดอยู่บ่เบิ่ง
093
ว่า
471 0209
เอา มันหมานนะพ่อลุงเด้อ เอา อ่างใหญ่ๆ พ่อลุงสวัสดีครับ แม่ทั้งสองบ่นี่ ผู้ทั้งสอง ตัวดำเท่าไหร่
คู่นี้แหละครับ ว่าสิเอา 28,000 ครับ
28,000 ตกตัวละ 14,000
เนี่ยคู่นี้
แยกบ่
มันบ่ทันได้แยกแล้วครับ
เอามานำกันครับ เอาไปนำกันซะเนาะ
เออ
ตัวผู้ทั้งคู่ครับ ตัวหนึ่งตัวเผือก ตัวหนึ่งตัวดำ เป็นขายเป็นคู่ครับ ต่อรองได้อีกเนาะพ่อลุงเนาะ
ได้
มาจากไสพ่อลุง
มาจากสามารถครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
097
ว่า
971 5349
มันหมานนะพ่อลุงเด้อ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดบ้านหันครับ โซนควายเฮานะครับ นำเรียนให้พี่น้องเบิ่ง ราคาควายก็ยังบ่แพงนะครับ ก็ยังคือเก่าอยู่นะครับ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข อยู่ซุ่มเย็นๆ สู่ผู้สู่คนสำบายดี